แต่ อากาศของฉันทำไมยัง ร้อนขนาดนี้เลย โอ้ย ต้องจะทำยังไงดีนะ โอ้ยอากาศค่ำๆเนี้ยต้องรีบไปนอนดีกว่าโอ้ยดึกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ลี วีรันกาลิน ต้องมาเกิดใหม่ให้เป็นแบบนี้ดีกว่า วีรันกาลิน แม่ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ กลับไปนอนก่อน ฉันนอนไม่หลับแน่ๆเลย ต้องรีบเดินไปเล่นน้ำสักที อากาศคอยดีที่สุดนะ ฮึม อีเรียม บังอาจ ชอบคุณชายต่างหากเหรอคะ <laughs> ฉันรับไม่ไหวแล้ว แต่ฉันรับไม่ได้แล้วนะ และคือฝีมือ แต่ต้องความลับของฉันทั้งหมดหรอกนะ <laughs> ฉันจะฆ่านางเลียมเลยนะ คอยดูเถอะนะ <laughs> แล้วยังไง คุณชายก็ต้องรักศรีสราที่สุด <laughs> ฉันจะฆ่านางเลียมเลย คอยดูเถอะนะ <laughs>